พสกนิกรจากทุกภูมิภาคยังคงพร้อมใจจัดกิจกรรมแสดงความจงรักภักดีถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ ชาวจังหวัดกำแพงเพชรเปลี่ยนความโทมนัสเป็นพลังความดีทำดีถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยร่วมบริจาคโลหิตที่กาชาดจังหวัดร่วมกับโรงพยาบาลกำแพงเพชรจัดหน่วยบริการโลหิตเคลื่อนที่มาให้บริการโดยผู้บริการจะได้รับแจกเสื้อยืดคอกลมสีดำเพื่อนำไปสวมใส่ในพิธีสวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครบหนึ่งเดือน ขณะที่กลุ่มรถสองแถวสายพัทลุงแม่ขรีจังหวัดพัทลุงเกือบสามสิบคันทำดีเพื่อพ่อครับให้บริการรับส่งผู้โดยสารฟรีเส้นทางไปกลับอำเภอเมืองกับเทศบาลตำบลแม่ขรีอำเภอตะโหมดเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยจะติดป้ายบริการฟรีเพื่อในหลวงไว้ข้างรถเป็นจุดสังเกตครับและนี่เป็นภาพครูนักเรียนโรงเรียนโยธินบำรุงกว่า สองพัน คนแปรอักษรเลขเก้ารูปดอกแก้วดอกไม้ประจำโรงเรียนบริเวณอนุสาวรีย์วีรไทยค่ายวชิราวุธกองทัพภาคที่สี่จังหวัดนครศรีธรรมราชสถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเคยเสด็จพระราชดำเนินมาทรงวางพวงมาลาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง รวมทั้งร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมียืนสงบนิ่ง แปดสิบเก้า วินาทีแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
เช่นเดียวกับที่โรงเรียนนครนายกวิทยาคม โรงเรียนประจำจังหวัดนครนายกค่ะ ครูนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก กว่า สามพัน คน ใส่เสื้อสีขาวดำ แปรอักษรเป็นรูปหยดน้ำ พร้อมข้อความรักพ่อนวค เพื่อร่วมถวายความอาลัย ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยและจังหวัดนครนายก นอกจากนี้ยังมีพิธีทางสงฆ์ทำบุญตักบาตรอาหารแห้งพระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วยค่ะ ที่จังหวัดเชียงใหม่นักเรียนโรงเรียนศรีสังวาลนั่งวีลแชร์และนั่งรถบัสของโรงเรียนเดินทางมายังศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่เพื่อร่วมกิจกรรมแสดงความอาลัยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีพระเมตตากับพสกนิกรทุกหมู่เหล่าและนักเรียนพิการค่ะ ส่วนที่จังหวัดสตูล นายประเสริฐบุญห่อ ปั่นจักรยานจากสตูลเข้ากรุงเทพมหานครมาถวายบังคมพระบรมศพ คาดใช้เวลาเดินทางประมาณ เจ็ด วัน ขณะเดียวกันที่หน้าศาลากลางจังหวัด นายพุทธิพงษ์และนางอัมพรวงจินดา สองสามีภรรยาก็ขี่รถซาเล้งมาถวายบังคมพระบรมศพที่กรุงเทพมหานครเช่นกันค่ะ คาดว่าจะมาถึงในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะ
นอกจากนี้ที่จังหวัดอุบลราชธานีนายสายหยุดวิไลอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีห้อยภาพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชไว้ที่คอครับด้านหลังติดป้ายเดินเพื่อพ่อจากลูกชาวอุบล เดินเท้าระยะทางเกือบ หกร้อย กิโลเมตร เข้ามากราบถวายบังคมพระบรมศพที่พระบรมมหาราชวังครับ